สวัสดีค่ะ ตอนนี้สอนอยู่ที่หน้าโรงงานสยามไฟเบอร์กลาสนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่กับพี่นางที่มีปัญหาเรื่องของตาเป็นต้อเนื้อ แล้วก็ความดันสูงมาก เรามาคุยกับพี่นางกันเลยค่ะ พี่นางสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่นางแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ๋อ ปะชื่อชื่อนะชื่อเล่นนะคะ
ค่ะ
พอดีก็ทำงานอยู่ที่นี่นานแล้วค่ะหลายปีแล้ว
ทำมากี่ปีแล้วคะ
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้ว พี่นางอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าแล้ว ก่อนที่จะทานอาหารเสริม
ค่ะ
จี อาร์ วี เนี่ย มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
อ๋อเป็นความดันสูงค่ะ
สูงเท่าไหร่คะพี่
ร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบ เป็นมากี่ปีนะคะ
ปีกว่าๆแล้วค่ะ
ปีกว่าๆ
ค่ะ
แล้วหลังจากทาน จี อาร์ วี เนี่ย ความดันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ลดเหลืออยู่ร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
จากร้อยห้าสิบนะคะ เหลือร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ตอน
ทานวันละกี่เม็ด
ตอนเช้าสองก่อนนอนสอง
วันละสี่
ค่ะ
แล้วซื้อไปครั้งแรกซื้อไปกี่กล่องคะ
สี่กล่องค่ะ
สี่กล่อง
ค่ะ
ตอนนี้ทานหมดไปแล้วกี่กล่อง
ทานไปหมดแล้วสามกล่อง
หมดไปแล้วสามกล่องนะคะ เหลืออีกแค่กล่องเดียว
ค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ที่เราดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
นะคะ
แล้วหมอก็ตอนแรกทานยาหมอให้ทานสี่เม็ดตอนนี้ลดเหลือสองเม็ด
อืม อ่า จากยาของความดันนะคะ จากที่คุณหมอให้ให้ทานยาความดันวันละสี่เม็ด ตอนนี้เหลือแค่วันละสองเม็ด
หมอบอกว่าความดันลดลงดีแล้วเลยหมอลดยา
อ่า หมอลดยาความดันลงนะคะ
ค่ะ
พี่นางคะแล้วอธิบายเรื่องตา อธิบายเรื่องตาต้อเนื้อหน่อยว่าเราเป็นมานานเท่าไหร่
โอ้นี่เป็นตั้งแต่เริ่มเข้างานมาเลยเพราะว่า มันก็ มองอย่างนี้เลยค่ะเรียกเชื่อที่นี่พอมาเข้าปีเนี่ยแต่พอดีมัน มองไปมันจะปวดตานะคะ
อืม
มองไปอย่างเงี้ยเพ่งนานๆมันจะปวดแล้วทีนี้พี่ก็ไปตัดแว่นมาใส่
อืม อืม
พอตัดแว่นมาใส่พอสักหน่อยก็ พอกินอันนี้มามันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ปวดมาเพ่งนานๆนี่ก็ไม่ปวด
อืม
มันก็สว่างมันใส่เนี่ยตอนเรื่องเรื่องใส่แว่นแล้ว
อืม อืม
ก็ใส่เวลาทำงานอะไรมั่ง
หมายถึงว่าตอนนี้คือเลิกใส่แว่น
ใส่เวลาที่ว่า เวลาขับรถขับอะไร
อืม แต่ปกติไม่ต้องใส่ละ
ค่ะเพราะว่ามันไม่ปวดเพราะว่าถ้า ตอนนั้นมันปวดพอเพ่งไปอย่างนี้มันจะปวดตาตุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะที่นี่พอกินอันนี้มันไม่ปวด
ค่ะ นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตาต้อเนื้อที่พี่นางเป็นเนี่ย เป็นมาตั้งแต่เริ่มเข้างานที่นี่
ค่ะ
ก็ประมาณเจ็ดปีนะคะ เจ็ดปี นอกเหนือจากตาต้อเนื้อที่ดีขึ้น ไม่ปวดตาไม่เจ็บตาละ ความดันปกติละ อะไรอีกบ้างที่ดีขึ้นหลังจากทาน จี อาร์ วี
ปวดขาก็ดีขึ้น ปวดขาก็หายเบาๆลง
ปวดขานี่ปวดขนาดไหน
มันก็เราทำงานมันก็ปวดแต่ว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะมันก็ดีกว่าเก่า
อืม ดีกว่าเก่า
ค่ะ
ไม่ค่อยปวดละ
ไม่ค่อยปวด
แล้วการนอนหลับการขับถ่าย
โอ้นอนหลับนี่ดีมากเลยนอนหลับ
ดีมาก
<laughs> ดีมากจ้ะ
ดีมาก ค่ะ นะคะ
นอนหลับดีมากนะลูกเวลาลูกกลับจากที่ทุกครั้งลูกจะกลับจากทำงาน ก็ได้ยินเสียงรถเข้าออกเข้าออกแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินเลยหลับ
<laughs> ลูกหลับตอนไหนไม่รู้
ไม่รู้เลย
หลับสนิท
หลับสนิทหลับดี
นะคะ
ครับ
แล้วระบบขับถ่ายเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
ดี
ตอนแรกก็เป็นท้องผูก
ท้องผูกผูกนานผูกกี่วันครั้งถึงจะถ่าย
ก็บางทีวันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ย
สองวันครั้ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้สบาย
จ้าตอนนี้ปกติ
วันละครั้งสบายสบาย
วันละครั้งค่ะปกติดี
นะคะ แล้วมีอะไรอีกบ้างที่เราดีขึ้น มีใครชมไหมว่าเราหน้าตาสดใสขึ้น
ก็ <laughs> ตอนนี้เราเพิ่งทานมันก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าค่ะเพิ่งแค่สามกล่องก็ว่ารู้รู้สึกว่าตัวเราน่ะดีมันผิดปกติมากดีมากเลยอ่ะ
แค่สามกล่อง อืม ดีกว่าก่อนไม่ทานเยอะ
ดีกว่าตอนไม่ทานเพราะว่า เราทานยาหมอประจำมันก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลง
อืม
พอนี้ไปตรวจสองครั้งมันก็ลงสองครั้ง
อืม
เพราะว่าหมอเขาบอกว่าเออดีแล้วนะดีดีแล้วนะควบคุม ควบคุมอาหารได้ดีนะเขาจะบอกว่าแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทำทานอะไร
อืม
หมอไม่บอกจ้ะหมอก็ว่าดีแล้วดีแล้วอย่างงี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ายาก็ลดเบาหวานไม่ต้องกินยา
อืม
น้ำตาลจะลงปกติแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าไม่ขึ้น
นะคะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พี่นางได้นะคะ คุณหมอสั่งหยุดยาเบาหวาน ไม่ต้องทานแล้ว ยาความดันจากวันละสี่เม็ดก็เหลือแค่สองเม็ด และเดี๋ยวต่อไปในอนาคต ยาความดันก็อาจจะไม่ต้องทาน นะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่นางด้วย พี่นางขาช่วงสุดท้ายแล้ว ฝากอาหารเสริม จี อาร์ วี ถึงพี่น้องทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็อยากบอกว่า อาหารเสริมตัวนี้นะคะดีจริงๆลองไม่เชื่อก็ลองดูลองดูได้เลยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าอันนี้ไม่เคยทานอันที่ไหนมาก่อนเลยเพราะว่าทานตัวนี้แล้วมันเห็นผลดีจริงๆอ่ะ
อืม อืม
ประทับใจมากเลยค่ะ
อืม นะคะขอบคุณพี่นางค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แหละค่ะ เป็นความรู้สึกจากใจของพี่นางนะคะ ขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งพี่นางเป็นหลายโรคมากนะคะ ความดันสูงนะคะ ตาเป็นต้อเนื้อนะคะ แล้วก็ปวดแข้งปวดขา นอนไม่หลับท้องผูก แต่ตอนนี้ทั้งห้าอาการที่สอนพูดให้ฟังตอนนี้ปกติหมดเลย จนหมอต้องสั่งหยุดยาทุกโรคที่เคยเป็นนะคะ ขอแสดงความยินดีมากๆขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเสมอค่ะ วันนี้สอนแล้วก็พี่นางนะคะ อาอยู่ที่โรงงานสยาม
ไฟเบอร์กลาส
ไฟเบอร์กลาส จังหวัดสระบุรีต้องลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ